ดูสิ ทำขนมแต่งจานจากลูกอมงั้นเหรอ น่าสนุกอ่ะ สวยน่ากินอ่ะ ลองทำกันดีกว่า เพียง เปิดเลย สกิตเติล กำลังอยากกินพอดีเลย ว่าแต่ต้องเริ่มทำอะไรก่อนอ่ะ ฉันเริ่มก่อนเลยนะ เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม เทใส่ลงไปในถ้วยให้หมดเลย เอามาเรียงไว้บนกระดาษ แบบนี้เลย เรียงตามใจชอบ แล้วก็เตรียมรีดเลย เอาล่ะ จะรีดแล้วนะ กดลงไป <laughs> ไหนดูสิ อมยิ้มหอมหวานมาก ทริคเนี้ยได้ผลนะ เอาล่ะ ตาฉัน จะเริ่มจากตรงไหนดีนะ <laughs> ตื่นเต้นจังเบย ดูไว้เชฟเขาทำกันแบบเนี้ย ใส่ผสมกันให้หมด อ้าว หมดแล้วเหรอ โอ้ จริงด้วย มือวิเศษ ขอหน่อยนะจ๊ะเพื่อน ขอบใจ เราจะได้อมยิ้มแท่งเบอเร่อไง รีดได้ อยากจะเห็นจะแย่ จะเป็นยังไงนะ ได้เยอะแยะเลย สีสันสดใสฝุดๆ ต้องหวานมากแน่เลย โทษนะอามีนา หายไปไหนหมดอ่ะ ได้ใหญ่หัวขโมย เจอดีแน่แก แมงมุมยักษ์พิฆาตรับรองว่าจะได้ตกตะลึงไปกับแมงมุมของฉันแน่นอน รอแป๊บหนึ่ง <laughs> เฮ้ยเย้ยไม่ อุ๊ย อะไรเหนียวเหนียวติดคิ้วฉันเนอะไม่ ฉันยังไม่อยากบวชชี นี่มันคิ้วเธอเหรอ โอ้แตงโมนี่ <gasps> ดูเยลลี่แตงโมสิ มีแทบทุกสีเลยเอ้ยอยากจะเป็นแครี่จัง รสชาติถูกใจจริงๆในช็อกโกแลตนี่เต็มไปหมดเลย Amazing สุดๆเรามาเพิ่มความอร่อยด้วยวิปครีมกันหน่อยดีกว่า แล้วก็มาร์ชเมลโล่นิดนึงโรยเกล็ดน้ำตาลเล็กน้อย จากนั้นก็เพิ่มสีสันให้ดูน่ากินมากขึ้น โอเคได้เวลาชิมแล้ว สดชื่นถึงใจ ทำไมทำหน้างั้นล่ะแคล ฉันคิดออกแล้วมาทำของอร่อยกันบ้างดีกว่า นั่นเธอจะทำอะไรอ่ะ หา อะไรเนี่ยโชคดีนะที่เธอมีร่มนะแมรี่ อะไรกันนะแค่เธอทำขนมหรือว่าระเบิดกันเลยเนี่ย ก็แบบนี้ไง แค่บีบ รู้สึกดีเป็นบ้า เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย ยายบ้าเอ้ย ว้าวตอนนี้เรามีเกมสนุกสนุกมาให้พวกเธอเล่นแล้วนะจ๊ะเพียงแค่ใส่ลูกบอลลงไปใครทำคะแนนได้ก่อนชนะ อ้าวใส่ไม่ได้เลยเหรอแมรี่โอ้ของแครี่ง่ายเหมือนปอกกล้วยเลยอะเยลลี่เข้าไปง่ายสุดๆแถมยังอร่อยอีกด้วยนะ ทำไงดีอะอ๋องั้นก็ทำแบบนี้ซะเลย แค่นี้ก็พอแล้ว ไอเดียบรรเจิดสุดๆลุยต่อไปเลยแล้วกันนะยังมีบอลอีกหลายลูกที่ต้องจัดการแครี่ดูไม่มีปัญหาเลยนะ แมรี่เธอต้องรีบแล้วล่ะ งอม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  เยี่ยม เหลืออีกสองแครี่ เกือบจะหมดแล้วนะ <laughs> แมรี่ยังไงเธอก็ตามฉันไม่ทันหรอกนะจ๊ะ รอเดี๋ยวสิไอ้ลูกบอลบ้าเอ้ยฮะเด้งไปเด้งมาไปไหนฟะเนี่ย ไปโน่นแล้วอะแล้วเจอกันนะจ๊ะแครี่แครี่เธอแพ้ฉันแล้ววู้ล่าเปิดแล้วนะ ว้าวคัพเค้กน่ากินจุงอ่ะ อยากกินงั้นจุ่มเลยก็แล้วกัน อร่อยเหมือนฉันอยู่บนสวรรค์เลยอะ เคลลี่เธอเปิดสิ เย้ หัวหอมจริงเหรอนี่มันแกล้งแกชัดๆเลยต้องกินจริงๆเหรอเนี่ยแค่กลิ่นฉันก็จะเป็นลมแล้ว โชคดีนะจ๊ะเคลลี่กัดเข้าไปแล้วเยอะ รสชาติแย่มาก ฉันขอคัพเค้กเธอบ้างได้ไหมเทรซี่ ก็ได้เฮียงอ้าวช็อกโกแลตของฉันน่ะ แล้วฉันจะเอาที่ไหนจุ่มกันล่ะเนี่ย แล้วฉันก็จะไม่ให้เธอได้ฝั่งของฉันแน่นอนเว้นแต่เธอจะแบ่งคัพเค้กให้ฉันน่ะนะก็ได้เอาไปเลยปะแล้วทีนี้ ฉันจะจุ่มได้หรือยังอ่ะขอเถอะนะนะ อ๋อได้นั่นมันไม่ใช่เวทมนต์นี่นะแต่มันเป็นแค่ภาพลวงตาจากกระดาษ และนี่ก็หมายความว่าเคลลี่ได้คัพเค้กฟรีๆไปเลยจ้า <laughs> เปิดแล้วนะว้าวอมยิ้มเยอะแยะเลย น่าอร่อยจริงๆอ่ะงั้นจบเลยนะ ช็อกโกแลตแสนพิเศษนี่อร่อยสุดๆน้ำลายไหลอ้าวฉันก็ได้ candy เหมือนกันสีรุ้งมาเลยอ่ะเจ๋ง <laughs> งั้นแกะเลยนะ หอก็เล็กๆน่าจะเข้ากับช็อกโกแลตดีนะแม่เทรซี่เธอนี่ดูสนุกสนานอมยิ้มเชียวนะ <laughs> ในทางกลับกัน ตัดภาพมาที่แคลลี่ เมื่อว่าเธอกำลังจะประสบปัญหาการจุ่มยิ่งเล็บยาวๆของเธอนั่นแล้วเยอะ ฉันว่าเธอต้องหาวิธีอื่นแล้วล่ะจ๊ะแคล ฉันน่าสงสารเธอจริงๆเลย ฉันรู้แล้วแค่เท candy ทั้งหมดลงไปในชามแบบนี้แล้วไง ก็ใช้เล็บยาวๆให้เป็นประโยชน์ไงติดมันเข้าไปเลย ทำไปเรื่อยๆ ใก <laughs> ล้เสร็จแล้ว ชะแดน candy nail <laughs> แล้วรู้ข้อดีของมันไหม ก็แบบนี้ไง <gasps> เคลลี่เธอนี่มันฉลาดสุดๆเลยอร่อยจังฉันนี่ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย หอฉันก็ทำได้เหมือนกันอ๋อต้องใช้แบบนี้ เฮลดูดิเธอมีแท่งอมยิ้มให้จับอยู่แล้วจะทำไปเพื่ออะไรเนี่ยเทร อ้าวเคลอย่าไปแกล้งเพื่อนสิเฮ้ย <laughs> ก็มันตลกอ่ะ เฮ้อหน้าฉันอ่ะ sorry นะจ๊ะเทร นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ว้าว ช็อกโกแลตสับปะรดและ แตงโม 100% น่ะ ไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ แล้วไงใครแคร์ ช่างยั่วยวนหน้าตาน่ารับทานอ่ะ หม่ำเลยนะ อร่อยกรุบกรอบช็อกโกแลตทะลักเลย เด็ดออกให้หมด ตื่นเต้นอะยมยมยมอร่อยเพลินร่าเริงที่สุดเลยแล้วฉันจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย คิดออกแล้วจุ่มเลย ช็อกโกแลตยั่วยั่ว หอ เธอดูนี่ ช็อกโกแลตยักษ์ลูกเบอร์เร่อเลย <laughs> โดนใจโดนใจอย่างแรงขอลองชิมได้ไหมอะคำเดียวอยากได้อะไรก็เอาไปเลยนะ ไม่รู้สิแลกกัน <laughs> ช็อกโกแลตยักษ์เป็นของฉันแล้ว ฉันลุยแล้วนะ งำ ไม่ ฟันฉันตายแล้ว ขอใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมก่อนนะ ลุย นี่ไหวหรือเปล่าเธอโอ้ <laughs> ขอบใจที่ผ่าให้นะ อุ๊ยตาย ร้อนเย็นเหรอ ช่างเออสนใจไอติมดีกว่า ใหญ่สะเบิ่มโดนใจแจ เห็นแล้วเสียวฟันนะ น้ำพุช็อกโกแลต ราด ช้อนไซส์บิ๊กเบิ้มสำหรับตักไอติมไง เย็นน่ะชีชะ ธรรมดาป่ะ ดูของฉันสิช็อกโกยำนี่มันสุดปังปุริเย่ มัมแล้วนะงำ <laughs> หมุนเข็มมาทางเย็นดีกว่าฉันคือเอลซ่าเหรอทุกอย่างแข็งโป๊กเลยอะ ถึงเวลาแกล้งแล้ว ตกเก้าอี้เลยปวดร้าว กลับมาเย็นเหมือนเดิม น้อยช่างกล้านัก ร้อนขึ้น ให้ตายซิ ไอติมฉันละลายหมดแล้วเนี่ย โอ้ หน้าหม่ำจะมาเลย ช็อกโกแลตมัชเมลโล่ Pop It ทำง่ายมากแค่ละลายแล้วก็เท ลองทำกันไหม จัดไปเลยค่ะเพื่อนอามีนาพร้อมยัง เริ่มเทซอส น่ากิน เททั่วๆเลย แล้วก็รอให้มันแข็งตัว หมดประโยชน์ละ สวยน่ากินฝุดๆจะชิมเลยนะ เอาเลยนะตาฉัน กินก่อนไม่รอเลยนะ อร่อยทำไงดีใหญ่ขนาดนี้ต้องใช้ช็อกโกแลตเยอะมากแน่เลย โอ้ยแจ๋วพอดีเลย แห้งเร็วๆเสร็จฉันสนุกแน่ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ splash อร่อยมะ หมดกันชุดฉันค่ะมา pop tube เหรอขนมเพื่อนยากเจ๋งสุดๆเลย แล้วจูลี่จะทำอะไรกับของพวกนี้กันล่ะฮะเดาไม่ออกเลย จะสนทำไมขอดูดีกว่าแค่นี้งานกล้วยๆนะจะบอกให้ ทุบแล้วก็เคี้ยว <laughs> งานถนัดน่าทึ่งใช่ไหมโธ่จูลี่กินได้หมดเลยแม้แต่ทั้งตัวก็กินได้ ระวังติดคอนะเฮ้ย บิดพันกันเป็นเกลียวเลย อ๋อใช่ ยืดให้ตรงแบบนี้ ทีนี้เอาเบ็ดไปตกเหยื่อ ฮะ เติมน้ำอัดลมเลยระวังหน่อยนะเฮ้ยมาแล้ว สร้างผลงานชิ้นโบแดง ฮะ อะไรอ่ะบิดกลับไปซะเลย ซาบซ่า โถ่ย คิดอะไรออกแล้ว หวังว่าอันนี้จะได้ผลดีกว่าอันก่อนนะ ต่อ pop tube ทีละอัน แล้วก็ ใช่ ว้าวขอยืมอันนี้หน่อยได้มะกำลังวางแผนอะไรอยู่นะเธอฮะว้าวเค้กลูกกวาดแบบ pop tube เลยเหรอยอดเยี่ยมมาก ใช่ไหมกินเพลินเลยสินะจูลี่ <laughs> ทุกอย่างกินได้ทั้งนั้นแหละรสชาติเค้กเนี่ยยิ่งกินก็ยิ่งอร่อย นี่จูลี่ขอกินคำหนึ่งได้ปะ ได้ ขอแค่นี้เพื่อนกันแบ่งกันได้อยู่แล้วมีเพื่อนดีก็ดีแบบนี้ enjoy นะเจ้าสาวๆ มาแล้วแคนดี้ นี่มันต้นแคนดี้สุดปังเป๊ะให้ตายพระพาสิ ถึงเวลาที่ฉันรอคอย เดี๋ยวนะกินแบบนี้คงดูธรรมดาไป เอาแคนดี้ใส่ลงไป จากนั้นก็ขยี้ให้แหลก ฟินฝุดๆโดนใจทุกรสชาติเลย อ๋อเทแคนดี้ออกมาเลยนะ <laughs> นี่เลยป๊อปพรูฟสุดปัง อิจฉาฉันอยากจะทำแบบนั้นบ้างอะ บ้าเฮ้ย หอให้ตายสิ ยังดีกว่าอดแล้วนะ ทำไมซ้ำจิ้มไม่โดนสักที อ่าฮะเครื่องทำใส่ไหม รับรองออกมาหรูเลิศสแมนแตน ลุยเลยนะจ๊ะเพื่อน ขอแบบปังๆนะ เรียบร้อยแล้ว เอามาเก็บไว้ก่อน <laughs> เลยต่อ รู้แล้ว ส่วนนี้รับรองเด็ด เริ่มเลย ไงล่ะไฮโซก็เก๋ ใกล้จะเสร็จแล้วนะ เค้กใสไหมเนื้อหม่ำที่สุดเลยทำได้แบบนี้ไหมล่ะหน่อย นี่วันเกิดฉันเองนะถึงเวลาปาร์ตี้แล้วอะนี่จากของขวัญวันเกิดขอบใจนะแต่ขอหม่ำเค้กก่อนก็แล้วกันน่ะ ตอนนี้ฉันแทบอดใจไม่ไหวแล้วสิ ฟูฟ่องละอองฟิวเลย หม่ำก่อนเลยนะ คิดออกแล้ว เอานี่ไปเลย เละตุ้มเป๊ะ หน่อยแน่ ไหนไหนอะไข่จัมโบ้โชคดีจังเบยอะโหไข่ที่ฉันโปรดปราน จะหม่ำเลยนะนี่ เริ่มจากขูดเปลือกให้เป็นแคนดี้ ชลา แกะง่ายสบายเบือ เหมาะสำหรับฉันจริงๆ มีเสียงดังมาจากข้างในเหรอไหนขอหมอตรวจดูหน่อยนะไหนไหนไหนเสียงอะไรกันน่ะอ่าฮะโอเค ไม่ทราบอาการแต่ทราบว่าอร่อย อุ๊ยตา <laughs> ช่างเหอะอดใจไม่ไหวขอหม่ำก่อนแล้วกันนะ เมาส์คอมพิวเตอร์เหรอเนี่ย เอาไว้ทำอะไรกันน่ะ ว้าวลูกศรนี่นาคิดออกแล้วล่ะ ก๊อปปี้แล้ว วางสุดปังอลังเวอร์ฉันนี่มัน genius มีแฟนเลย แล้วไงใครแก่ บ๊ายบายที่เหลือเสร็จฉันล่ะ รัดเวอร์นี่เรามีอะไรอ่ะ ขนมอร่อยเพียบเลย ดูนี่ ได้ทรงสามเหลี่ยมแล้วนะฉันได้สี่เหลี่ยมอะ perfect วาดเส้นกันเลยคงไม่ยากขนาดนั้นนะสีเหลืองสวยงามอะ ยอดเยี่ยมเลยทุกคน และ ว้าวเสกกลายเป็นขนมหวาน นี่รู้ใช่ไหมว่ารูปอะไรอ่ะ วิเศษมากดูดีเลย หม่ำกันเลยมา <laughs> ทำได้ดี อร่อยเหอะ แดนนี่นายก็ผ่านสวาปามเลยจ้ะ อร่อย อะไรต่อ ดาวกับวงกลมเหรอถือซะว่าจบแล้ว อ๋อคิดออกละ ไรอ่ะแค่เปลี่ยนจากรูปดาวให้เป็นร่มแทน โอ้ไม่เคทแพ้ ทีนี้ทำไงอ่ะ ไม่ต้องห่วง นี่ <gasps> วิเศษมากโอ้ไม่ได้เวลาฝนช็อกโกแล้ว แดนนี่ฉันไม่ลืมความแค้นหรอกนะ ดีมากจ้ะเคท <laughs> ลูกกวาดอันยักษ์ เจ๋ง มีของแดนอีกลูกนะ สุดยอดหม่ำกันเลยเดี๋ยวก่อนมีอะไรอยู่ข้างใน ครบ <gasps> ฮะยังมีขนมอีกเหรอดูเหมือนกับลูกมะพร้าวเลยอ่ะ ฮะ คิดไอเดียออกแล้วเติมลูกกวาดสีรุ้งลงไปในแก้ว แม่วิเศษจริงๆเลยนะจ๊ะเธอ แดนนี่ลองสิปัง เดี๋ยว <laughs> นี่มันอะไรกันเนี่ยกะหล่ำเหรอ เคชนะแน่รอบนี้ ฟอยล์สีทองทำให้ดูเป็นศิลปะ ว้าวดูเหมือนขนมยักษ์ของจริงเลยเฮ้ยแล้วผู้บรรยายว่าเคก็น่าจะชอบขนมแบบนี้ แลกกันมา ไม่นะ ได้ แล้วนี่เหลือเวลาอีกนานเท่าไหร่เนี่ยกว่าลูกกระหล่ำมันจะระเบิด น่าสนใจจริงๆเลย <laughs> จะเกิดอะไรขึ้นกางร่มเตรียมพร้อมแล้ว อย่าคิดว่าฉันไม่รู้ ไงไอ้เพื่อนตัวแสบย่า <laughs> เก่งมากเคทกระดูกเรานะมันคนละเบอร์กันนะยะ กินนมให้เพลิน อร่อยเว้ยฟองดูและ แคนดี้ช็อกโกแลตห่อทองสไตล์คนรวย ว้าว ช็อกโกแลตโชคลาภ เศร้าอ่ะ ได้แค่นี้เองเหรอ จุ่มฟองดูดูก็ได้ แป๊บหนึ่งนะขอใส่ผงทองคำลงไปก่อน เจ๋งอ่ะนี่มันฟองดูหรือว่าเครื่องหล่อทองกันแน่ ดูสิกลายเป็นทองหมดเลยอ่ะ จะว่าไปแล้วก็น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย ปังอ่ะรีบจุ่มเร็ว ถึงจะมีแค่ชิ้นเล็กๆชิ้นเดียวก็เถอะยังไงก็เลิศอยู่ดี จุ่มแล้วนะ อร่อยฝุดๆเลย เจส เดี๋ยวเฉพาะคนรวยเท่านั้นนะ เฮ้ยไม่แฟร์เลย คิดออกแล้ว ปิดเครื่องซะหน่อย นี่คุณกาดช่วยเช็คดูหน่อยสิ รอสักครู่นะครับ ไม่ โทษทีนะ สมน้ำหน้าไอ้กาก พอกันทีผมลาออก ที่ผ่านมาคุณไม่เคยเห็นค่าผมเลยผมจะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว จบกันเงินก็ซื้อผมไม่ได้อีกต่อไปไปก่อนนะอย่าคุณหนู พร้อมแล้วเปิดเลย ไข่เหรอเศร้า ได้เวลาจุ่มสตรอเบอรี่ฟองดูของโปรดเลย อร่อยอ่ะหม่ำเลยกินให้หมดนะจุ่มอีกยังเหลืออีกเยอะเลย ฉันก็อยากกินแบบนี้มานานแล้ว ดีเลยได้กินสักทีอ่ะ <laughs> อร่อย ฮะหายไปไหนกันล่ะเนี่ย ลองอีกทีสิ งมงม <laughs> อร่อย อ๋ออยากกินไข่ฟองดูมะ แจ๋ว เอาไข่ไปกินแทนเลยนะจ้าเพื่อน <laughs> ตื่นเต้นจังอ่ะ ไม่อยากจะคิดสภาพตอนยายนั่งกินเลย <laughs> กินเลยนะ เฮ้อไข่เต็มปากเลย ขาวจะมัด ไม่กงไม่กินมันแล้ว โอ้อะไรอ่ะกะมิกะมิเยลลี่ถุงใหญ่สะใจมาก10 10 10อยากได้แบบนั้นบ้าง กลับมาดูของตัวเอง ส่วนของฉันก็ไม่แย่นะ <laughs> ขอเปิดก่อนแล้วกันนะหมีน้อยหนุ่มหนับจับใส่ปาก เยลลี่หมีอร่อย พิเศษสำหรับคนสวยอย่างฉันรสเชอร์รี่ซะด้วยสิ เฮ้ยดูของฉันสิเล็กกระจิ๋วเดียวอ่ะ ก็ดีกว่าอดแล้วนะโอ้ยไม่จุใจเอาซะเลย แต่ช่างมาเถอะ ว้าว ส่วนของฉันก็จัดไปไม่ใช่หนึ่งแต่ทีละสอง คิดออกแล้ว คุณหมี
หยุดกินเพื่อนของฉันได้แล้ว
ฮะ เรียบร้อย ฉันจะหม่ำแทนแล้วนะจ๊ะ <laughs> โดนัท ฉันเนี่ยโชคดีจังเลยอ่ะฉันได้อันเดียวอ่ะ เล็กตะมุตะมิ ช่างไม่ยุติธรรมเลย น่าอร่อยลุยเลยนะ ก็อร่อยดีนะฟินมากแม่ เอาเพิ่มมานี่ เหรอจะกินยังไงกันล่ะ นี่จ้ะเพื่อนรักเอาไปอีกหนึ่ง กินให้อร่อยนะจ๊ะ แม่พวกเธอเล่นกันซะสนุกเชียวนะจ๊ะ เก็บทรงไม่อยู่แล้ว ไม่เหรอแม่เจ้าโดนัทเบิ่มๆจัดเต็มอ่ะ <laughs> พวกเธอนี่ตลกเป็นบ้า อุ๊ย <laughs> บ๊ายบาย กระดาษทิชชู่ งงไปหมดแล้วแต่ดูจากสีแล้วน่ากินมาก อยากรู้จังว่าเอาไว้ทำอะไรอ่ะ ทางเดียวที่จะรู้ก็ต้องกินแมรี่ฮะ ว้าวดูสิแมรี่กำลังกินกระดาษทิชชู่เดี๋ยวนะนั่นมันไม่ใช่ทิชชู่นี่นะเค้กโอ้ไหนขอฉันลองกินหน่อยก็แล้วกันฮะ ทำไมเป็นแบบนี้ โทษทีนะวาวของเธอนะมันไม่ใช่เค้กสักหน่อย <laughs> ฉันไม่ยอมแพ้แน่นอนมันต้องมีสักอันที่กินได้สินะ ฮะนี่มันก็ไม่ใช่สักอันเลยเหรอเนี่ย สุดท้ายแล้วคือไม่ใช่อ่ะ นี่วาวเธอนี่โยนกระดาษมาให้ฉันทำไมกันเนี่ย <laughs> ตลกจังฉันขอนี่นะกันนะแมรี่และแล้ววาวก็ได้โอกาสในการกินเค้กของแมรี่ซะงั้นน่ะขอบใจนะแมรี่เธอนี่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเลย <laughs> ว้าวโดนัทแต่ว่าเสาเนี่ยไว้ทำอะไรอ่ะหรือว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของ challenge ไหนฉันจะลองโยนเข้าห่วงกันแล้วกันนะเอาละ ฉันเอาโดนัทเข้าห่วงได้แล้ว จะเอาเข้าทำไม ฉันหิวกินดีกว่า มาดูสิว่าเธอจะโยนเข้าห่วงกี่อัน ไปเลย อร่อยจังเลยอ่ะ ดูเหมือนว่าวาวจะไม่อยากโยนเข้าห่วงนอกจากจะกินนะ ฉันได้โยนแม่นเหมือนกันนะเนี่ย อีกอันดีกว่า ไปเลย ฉันว่าแล้วเชียว ฉันไม่สนหรอก ไม่น่าเชื่อว่าเธอจะเก่งขนาดนี้นะแมรี่ เดี๋ยวนั่นสิ แมรี่ เธอนี่เก่งมาก ขอฉันลองบ้างนะ ฮะ ไม่นะ ว้าว เธอไม่รู้ตัวเลยว่าเธอห่วยขนาดไหนนะ อ๋อ โทษที ฉันลืมไปอ่ะ เตรียมพร้อม น้ำอารมณ์ เด้ง ดึงดึงเหรอ ฉันได้เยลลี่ ส่วนฉันได้ช็อกโกแลตอ่ะ สุดยอด มันเด้งดึงฉันอดใจไม่อยู่เลย จะฟาดแล้วนะ อ้าวอร่อยเหลือเชื่อ โอ้ฟาดเกลี้ยงเลยเนอะขอชิมบ้างสิเธอ ฉันไม่ให้เธอหรอก ได้เลย น้ำโคลา โยนขวดให้ตั้ง ไปทุกองศา เพื่อนรักลองดูสิจ๊ะ ฮ่าใจดีจังอะ เจลลี่จะตั้งเหมือนขวดไหม ไม่ เยลลี่กระเด้งไปโน่นแล้วอุ้ยพอดีเป๊ะเลยวันนี้แย่ที่สุดอะ หาเรื่องใส่ตัวเองแท้ๆเลยโอ้ไม่ ขอเวลาทำใจสักพักนะเอานมสักแก้วให้ฉันดื่มเถอะต้องการด่วนเลย ฉันก็เหมือนกันหยุยน้ำมันพริกที่เผ็ดที่สุดในตลาดหรือเปล่าเนี่ยให้ตายสิโชคดีนะสาวๆ ล้อกันเล่นปะเนี่ยไม่ใช่เรื่องสนุกแล้วนะ ก็กล้าหน่อยสิ ไม่ ฮะ ชอบกินเฉยเลยอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ฮะ ดูเหมือนว่าตอนแรกต่อมรับรสเผ็ดจะไม่ทำงาน สาธุจะไม่มีวันลืมโมเมนต์นี้ไปชั่วชีวิต ขอบคุณที่ทำป๊อปคอร์นให้แดดนี้นะจ๊ะ ตาฉันบ้างละโอเค มาหั่นกันเลย อ่าฮะ ฮะเป็นเค้กช็อกโกแลตเหรอ โอ้ มาแล้ว ร้อน จูลี่ดูร้อนจะพ่นไฟได้อยู่แล้วช่วยด้วย ระวังตัวนะเฮ้ย ใครก็ได้มาดับร้อนได้ที ช่วยที โอ้ไม่ ดับไฟกันได้อย่างพิสดารมากโอเคมา ขอบคุณเนอะที่ช่วยจัดมา ขนม สีแดงแจ๊เลย และนี่รสช็อกโกแลตออกมาใหม่อดใจไม่ไหวแล้ว ของฉันน่ากินมากเลยแกฉันว่าทั้งสองคนน่ะน่ากินเหมือนกันเลย ก็กินเลยสิจ๊ะกรุบกรอบถึงใจอะ ฟินเวอร์เห็นด้วยที่สุดเลย เดี๋ยวก่อนนะ จับเวลา ฮะเริ่ม challenge ใครกินหมดก่อน ชนะ ฉันไม่แพ้แน่ ไปไปไป ดูฉันสักก่อน คิดว่าทำได้คนเดียวเรื่องไงอะ เจอนี่ตัวช่วยในการกินมือไม่พอก็ใช้เท้าช่วยไปเลยสิคะนั่นมันบ้าไปแล้ว ฉันไม่ยอมแพ้หรอก Super Mount ไงล่ะการแข่งขันช่างดุเดือดจริงๆค่ะท่านผู้ชม <laughs> ไงล่ะจ๊ะ ดูฉันสก่อนไปตาเขมือบเลยเทปะเทเปล่า My gosh ได้เลยไปตานักใช่ไหมเดี๋ยวฉันช่วยอุ่นช็อกโกแลตให้นะ เรียบร้อย <laughs> รับรองออกมาเลิศ เอาล่ะเพื่อนเนี่ยรอบชิงชนะเลิศแล้วนะ ใครกินหมดก่อนชนะ ลุยเลยตาเธอ จิบจิบฉันเหลืออีกนิดเดียวออกมาซะดีๆ เฮ้ช็อกโกแลตร้อนนี่นะ เละตุ้มเป๊ะเลยอะ <laughs> ขอบคุณที่รับชมกันนะเพื่อนๆไว้พบกันใหม่ใน episode หน้าในระหว่างนี้อย่าลืมกด sub แล้วกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ของเรารู้นะว่าไม่อยากพลาดงั้นกดเลยงั้นบ๊ายบาย <laughs>